ก็จะปั่นจักรยาน ถ่ายธรรมชาติไป โย่ คลองนี้น้ำเขียวมรกตนะคะ เป็นยังไงคะ บรรยากาศฝนก็ตก นี่ก็จะเป็นทางของจักรยานอย่างเดียวนะคะ โซนนี้ น้ำก็จะเป็นสีเขียวมรกตเลยนะ สวยมาก เหม็นอะไร ฆ่าหมกป่าแถวนี้บ่ ทำไมมันเหม็นจังเนาะ ทางนี้ก็จะเริ่มปลูกข้าวโพดนะคะ แล้วก็ไร่องุ่น ข้าวโพดเพิ่งเริ่มนะคะ แถวบ้านเราก็เป็นฝักนะ ก็มีเริ่มใหม่ได้ แล้วก็ผ่านไปแล้วก็มี จักรยานมา ไปเลยลูกพี่ เสี่ยงไปเลย เอานี้ใส่มันใช้ไม่ได้นะ นี่ก็ ล้อไป ไร่องุ่น ไร่ข้าวโพด โซนนี้ น้ำจากคลองนี้ขึ้นมาลดผัก ก็จะมีคนตกปลานะคะ ฝั่งน้ำเขียวมรกตเลยนะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นไร่องุ่นขาว ว้าว เป็นไวน์องุ่น <laughs> ไม่ใช่ เออ ใช่ ไวน์องุ่น องุ่นขาวนะคะ ก็จะเป็นไวน์ขาวไร่นี้ กว่าจะทำได้ก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ปั่นไปเรื่อยๆ มองข้างทางว่ามีผักอะไรไหมพะนะ โอ้ น้ำเป็นสีเขียวมรกต สวยมากคลองนี้นะคะ ปั่นไปเลย ทางดีมากเลยนะคะสำหรับจักรยาน แต่ก็ถนนดีมาก ลูกเล็กเด็กแดงก็มาปั่น ชอบมากทางที่เป็นจักรยาน จะได้ไม่อันตราย พ่อใหญ่ถอดเสื้อใส่เลย จ้า <laughs> อุตส่าห์ไม่ถ่ายยังมาทักเรา ทำไงละบาดนี่ เออ ถอดเสื้อเนาะ เฮ้ย ยายยายยาย เราก็จะไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ ฟากโน้นคนตกปลาเยอะมาก โอ้ย น้ำเขียวมรกตสวยขนาดนี้เนาะ น่าตกปลาอยู่ บรรยากาศโน่น จะปั่นอ้อมไปฟากโน้น เก่ง ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริง ทำไมปลาไม่กินเหยื่อพะนะ ดีมาก บรรยากาศแทนที่จะแดด ฝนตก ถ้าเราไม่ออกจากห้องเราก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ฝนตกอะ เราก็ต้องออกมานะ ฝนตกก็ออก แดดก็ออก ช่างมันเถอะ คนก็มาเดินนะ สำหรับจักรยานเดิน เขาไม่ได้ให้คนเดิน ก็ได้นะ เดินสบายก็ได้ ถ้าคนไหนขยัน ทางมันกว้าง ดูน้ำนะคะ เป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะ สวยมาก ไปพ่อใหญ่เดินสู้สู้สู้ เราก็จะหันกล้องหนีจากเขานะคะ เขาไม่อยากเข้ากล้องเรา เราก็ตามสามีไม่ทันนะคะ เพราะว่าเราใช้มือเดียว เอาไม้กันสั่นมัดใส่รถไป <laughs> เดี๋ยว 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 มันก็ใส่แล้วมันส่องเห็น มันไม่มองข้างบนอ่ะ ใส่แล้วมันเห็นแต่ข้างล่าง โอ้ย ดูน้ำนะคะ สวยมาก ตกอีกแล้ว ตอนแรกมาถึงนี่ฝนตกก็กลับ ตกแรงนะรอบแรก เห็ดออกไหมน้อพะนะ เสียงคนตัดไม้ ถนนทำดีมากเลยนะคะ เขาจะอ้อมไปฟากนู้น คนตกปลาฟากนู้น สวย วิวสวยๆ โอ้ เป็ดอันนี้ก็จะอยู่ทุกที่นะคะ ดอกไม้ข้างทางก็มี สวยๆ นะคะ ดูน้ำเป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะ เป็นตาสะออนค่ะนะ เป็นตาสะออน เดี๋ยวจะไปจอดเอาที่สวยๆ ก่อน ก็จะปั่นอ้อมฟากนู้นนะ โน่นคนเยอะอยู่ มีผลไม้ข้างทาง มีแหนธรรมชาติ คนปั่น เดี๋ยวนะคะ เราก็จะหยุดตรงนี้ก่อน เพื่อที่ทำการลงไลฟ์เก็บวิดีโอ นี่นะคะ บรรยากาศเป็นยังไงคะ ฟากนู้นก็ตกปลา อ้าว ฝนมาอีกแล้ว ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย